เอาล่ะครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกมมือถือ One Punch Man The Strongest นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะกลับมารีวิวตัวละครกันนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมจะนำมารีวิวในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างอาชูร่าคาบูโตะนั่นเองนะครับผมก็สำหรับอาชูร่าคาบูโตะเนี่ยจริงๆผมก็ได้เคยทำคลิปรีวิวมันเอาไว้แล้วนะครับผมแต่ว่าคลิปนั้นมันก็นานแล้วนะ และในช่วงนั้นผมก็ยังไม่ได้ปั้นอาชูร่าคาบูโตะเนี่ยจนขึ้น ห้า ดาวนะครับแต่ในตอนนี้นะครับผมเจ้าอาชูร่าคาบูโตะของผมเนี่ยก็ได้ทำการขึ้น ห้า ดาวเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับก็จะขอนำมันกลับมารีวิวใหม่อีกรอบหนึ่งเลยกันนะครับเพราะว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถปั้นได้ยาวๆยัน late game เลยนะคือเป็นตัวละครที่ติด meta ตลอดกาลนั่นแหละครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าอาชูร่าคาบูโตะเนี่ยหลังจากปั้นมันขึ้น ห้า ดาวแล้วนะครับตัวละครมันนะครับผมจะเก่งขึ้นอย่างไงบ้างนะครับก็เริ่มดูที่ skill ของมันกันก่อนแล้วกันสำหรับ skill แรกเนี่ยก็จะทำการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับสร้างพลังโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเสริม damage โบนัส แปดเปอร์เซ็นต์ จากค่า เอช พี สูงสุดนะครับก็อาจจะทำให้เจ้าตัวละครอาชูร่าคาบูโตะเนี่ยเวลามันตีธรรมดามันอาจจะตีธรรมดาแรงกว่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ทั่วๆไปนะครับเพราะว่ามันจะมีการเสริม damage โบนัสจากค่า เอช พี ของมันยิ่งค่า เอช พี ของมันเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งต่อย skill หนึ่งได้แรงมากขึ้นนะครับมาที่ skill ultimate ของเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบูโตะนะครับสำหรับ skill ultimate ของมันเนี่ยผมก็ได้ทำการอัพอาวุธขึ้น สาม ดาวนะครับเพราะงั้นมันก็เลยจะมีการปรับเปลี่ยน skill ultimate ของมันนะครับโดย skill ultimate ของเจ้าอาชูร่าคาบูโตะเนี่ยมันจะโจมตีต่อเนื่อง สอง ครั้ง ต่อเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับผมจะสร้าง damage จาก สองร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี และฟื้นฟูค่า เอช พี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่า เอช พี สูงสุดของตัวเองนะครับและเมื่อโจมตีช่วงที่สองนะครับติด critical เนี่ยก็จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายหลักที่โดนโจมตีนะครับติดสถานะรับ damage หรือว่าสถานะกระดูกหักสองรอบ ถ้าติดสถานะรับ damage หรือว่าสถานะกระดูกหักจาก skill ulti ของเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบูโตะเนี่ยเวลาโดนโจมตีนะครับก็จะเสริม damage โบนัสจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีนะครับและ skill passive นะครับจะมีชื่อว่าโลอาชูร่านะครับสำหรับ skill passive หลังจากที่เราอัพขึ้น ห้า ดาวเนี่ยเมื่อเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบูโตะนะครับโดนโจมตีมันจะทำการสะท้อน damage ที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ฝั่งศัตรูทั้งทีมนะครับก็ตอนที่ยังไม่ขึ้น ห้า ดาวเนี่ยจะสะท้อนแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่พออัพขึ้น ห้า ดาว จะสะท้อนมากสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู passive skill ดาวม่วงของเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบูโตะกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกไปเลยนะครับผมว่าหลังจากมีดาวม่วงเข้ามาเนี่ยผมมองว่าเจ้าตัวละครอย่างอาชูร่าคาบูโตะเนี่ยเป็นตัวละครที่โกงมากๆนะถ้าเราอัพมันขึ้นดาวม่วง ห้า ดาวได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับผมว่าเราอัพดาวม่วงแต่ละดาวเนี่ยมันจะบวกค่าอะไรเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบูโตะกันบ้างเริ่มที่ หนึ่ง ดาวนะครับก็จะบวกเหมือนตัวละครแทงทั่วๆไปนั่นก็คือจะเพิ่มค่า เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับดาวที่สองเนี่ยก็จะเพิ่มอัตราต้านทานเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ดาวที่สามเนี่ยก็จะเพิ่มระดับต้านทาน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดาวที่สี่เนี่ยก็จะเพิ่มอัตราต้านคีสิบสองเปอร์เซ็นต์ และดาวที่ห้านะครับก็จะทำการอัปเกรด skill passive ของเจ้าตัวละครด้วงนะครับผมก็จะอัปเกรดการสะท้อนเนี่ยเพิ่มการสะท้อน damage เพิ่มขึ้นเป็น สามสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ฝั่งศัตรูทั้งทีมนะครับเรียกได้ว่าถ้าเราอัพเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบูโตะเป็น ห้า ดาวม่วงเนี่ยการสะท้อนก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับซึ่งผมมองว่า passive ห้า ดาวม่วงของเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบูโตะเนี่ยมันโกงมากๆสำหรับตัวละครที่มีในเกมตอนนี้นะคือพูดง่ายๆถ้ามันอัพดาวม่วงถึง ห้า ดาวเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวละครที่อัพดาวม่วงแล้ว passive โกงที่สุดเลยก็ว่าได้นะจากตัวละครที่ผมเห็นอยู่ในเซิร์ฟไทยผมคิดว่าการอัพดาวม่วงให้เจ้าตัวละครอาชูร่าคาบูโตะขึ้น ห้า ดาวม่วงก่อนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ โอ พี มากๆเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับมาดูในทางด้านของการ์ดกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าไอเทมแล้วก็ตาเฉพาะของผมเนี่ยอัพไปถึงดาวไหนแล้วนะครับแล้วรวมถึงเซตอุปกรณ์ที่ผมอัพให้เจ้าตัวละครอย่างอาชูร่าคาบูโตะด้วยนะครับสำหรับการ์ดพิเศษนะครับก็จะมีไอเทมเฉพาะแล้วก็ตาเฉพาะเนี่ยสำหรับไอเทมเฉพาะผมก็จะอัพเป็น สาม ดาวนะครับส่วนตราเฉพาะผมก็จะอัพเป็น สี่ ดาวส่วนเลเวลการตีบวกเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับผมไอเทมเฉพาะเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกสิบ นะครับส่วนทางด้านเซตอุปกรณ์เนี่ยผมก็จะใส่เป็นเซตชุดสูทนะครับเซตชุดสูทเนี่ยก็จะมีความสามารถตรงที่จะเพิ่มการสะท้อน damage ของตน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็หลังจากการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะฟื้นฟูค่า เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เจ้าตัวละครอาชูร่าคาบูโตะนะครับก็เป็นเซตที่เข้ากับตัวละครตัวนี้มากที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าใครไม่มีชุดเซตเนี่ยผมก็แนะนำว่าเน้นค่า เอช พี สูงๆเอาไว้ก่อนจะดีมากๆเลยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นค่า status ของเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบูโตะของผมนะครับจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมพลังป้องกันอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ เอช พี เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่น นะครับผมความเร็วก็อยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปด นะอัตรา critical ก็จะอยู่ที่ แปดจุดห้าศูนย์ นะครับ damage cri อะไรนี้เนี่ยผมไม่ขอพูดถึงเลยกันนะครับเอาว่าเราดูแต่ค่าหลักๆก็คือโจมตี เอช พี ความเร็วแล้วกันนะครับก็ เอช พี ของเจ้าด้วงผมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่น นะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับการปั้นในเซิร์ฟผมเนี่ยบางคนก็จะมีเลือดให้ตัวละครแทงประมาณล้านสามล้านสี่แล้วนะครับแต่ผมเนี่ยที่เลือดมาน้อยก็เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปเปิดแผ่นทักษะนะครับผมเนี่ยแผ่นทักษะผมเปิดได้แค่แผ่นเดียวนะครับส่วนอีกสองแผ่นไอ้ตรงทักษะขั้นที่สองเนี่ยที่ผมไม่ได้เปิดเพราะว่ามันใช้ดาวเปิดค่อนข้างเยอะนะครับดาวที่ผมมีเนี่ยมันไม่พอในการเปิดทักษะเจ้าตัวละครด้วงจริงๆนะครับก็เลยทำให้ด้วงผมเนี่ยพลังมันยังอยู่แค่ ห้าแสนนะครับถึงแม้ว่ามันจะขึ้นห้าดาวแล้วนะก็คนอื่นเนี่ยด้วงขึ้นห้าดาวเขาก็จะพลังขึ้น หกแสน กันแล้วนะครับผมซึ่งที่ค่าพลังน้อยๆก็จะมาจากตรงทักษะที่ผมไม่ได้เปิดนั่นแหละครับแต่ถึงจะเห็นด้วงผมพลัง ห้าแสน แต่มันก็เป็นตัวละครที่มีพลังไม่สุดในทีมของผมเลยนะเทียบดูตัวอื่นนะครับก็จะอยู่พลังที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่น ตัวละครด้วงก็เป็นตัวเดียวที่ขึ้น ห้าแสน นะครับอ่ะยังมีเจ้าโกลเด้นบอลนะครับที่ขึ้น ห้าแสน อีกตัวหนึ่งนะครับก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบูโตะ ห้า ดาวนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องไปจัดทีมลง PVP กันหน่อยแล้วกันสำหรับทีม PVP ที่ผมคิดว่าเหมาะกับเจ้าตัวละครอาชูร่าคาบูโตะเนี่ยก็จะเป็นทีมสายสะท้อนประมาณนี้เลยนะครับจะมีแผงหน้าเป็นราชาทะเลลึกนะครับอาชูร่าคาบูโตะแล้วก็เจ้าตัวละครอย่างซิลเวอร์แฟงนะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นตัว damage สามตัวนะครับจะมีคิงโกลเด้นบอลแล้วก็เมทัลไนท์ส่วนคอที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นคอสะท้อนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าอาชูร่าคาบูโตะห้าดาวของผมเนี่ยลง PVP กับทีมสะท้อนแล้วมันจะสะท้อนได้ดุเดือดขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวเราไปประลองกันดีกว่านะครับ อันดับประลองผมตอนนี้ก็จะอยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า นะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้รีวิวเจ้าซิลเวอร์แฟงเนี่ย รู้สึกว่าผมจะอยู่อันดับที่ สาม ได้นะครับ แต่ผลที่อันดับผมตกไปเนี่ยก็เพราะว่าในลานประลองอย่างที่ผมเคยพูดไปว่าผมไม่ค่อยเน้นสักเท่าไหร่ ผมจะกดแค่ท้าสู้ ห้า ครั้งตรงนี้ต่อวันเพื่อรับ quest เท่านั้นนะครับ เพราะจากที่ผมคิดดูเนี่ยผมคิดว่าอันดับประลองผมนะครับไม่ว่าจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ มันก็จะได้เพชรประมาณ สองร้อย ต่อวันนะครับ ต่อให้เราอยู่อันดับ หนึ่ง อันดับสองเนี่ยเพชรมันก็จะไม่ต่างจากอันดับล่างๆล่างสุดของ rank Gold มากสักเท่าไหร่นะ ห่างกันอย่างมากก็แค่ สามสิบ เพชรนะครับ และถ้าเรายิ่งอยู่พวกอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง อันดับ สามเนี่ยก็จะโดนคนอื่นเนี่ยมา challenge หรือว่ามาท้าทายสู้กับเราอยู่บ่อยๆนะครับ และถ้าเราสมมติแพ้เขาเนี่ยเราก็ต้องมาจัดทีมแก้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างเครียดนะครับ ผมก็เลยแบบปล่อย PVP ไปนะ แต่ในวันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ เพราะงั้นเราก็จะมาไต่อันดับกลับคืนด้วยทีมสะท้อนของเรานะครับ เดี๋ยวขอซื้อตัวท้าสู้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาสู้กับใครดีนะเดี๋ยวเรามาขอท้าสู้กับคนอันดับ สิบเก้า แล้วกันนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาน่าจะเป็นทีมสาย damage นะครับ และทีมเราเป็นทีมสะท้อน เพราะงั้นเราไปรับ damage จากทีมเขาดูดีกว่านะครับ ผมว่าเจ้าอาชูร่าคาบูโตะของผมเนี่ยจะทำการสะท้อนไปได้มากสูงสุดเท่าไหร่นะครับ จะสะท้อนแล้วทีมเขาตายเองไหมนะครับ ก็มาดูกันนะ ฝั่งที่ได้เปิดก่อนเนี่ยก็จะเป็นคิงของฝั่งตรงข้ามนะครับ โอเค ความเร็วขอตั้งเป็นคูณสามแล้วกันนะ เพื่อให้คลิปนี้เนี่ยมันจะได้ต่อสู้กันแบบไวๆนะครับ โอเค คูณสามเรียบร้อยคิงก็เปิดมานะครับ ทีมผมติดต้านทานกี่ตัวเนี่ย ติดต้านทานไปถึง ห้า ตัวเลยนะครับ โอเค คิงผม ulti สวนกลับไป ส่วนผลที่คิงผมมีมานาในการใช้เนี่ยก็เพราะว่าผมใช้คอราชาทะเลลึกนะ เวลาติดต้านทานก็จะได้พลังมาใช้นะครับ และตอนนี้ท่านผู้ชมลองดูนะครับว่าทั้งสองฝั่งมีซิลเวอร์แฟงและมันกลางโล่แบบเถื่อนมากๆนะกลางแทบจะทุกตัวเลยก็ว่าได้นะครับ เอามาดูทัตสึมิกิเขา ulti มาใส่ทีมผมนะครับ แล้วก็น่าจะโดนสะท้อนตายไปนะครับ แนวหลังตาย สอง ตัวเลยนะครับ นี่คือความโหดของ passive ด้วง ห้า ดาวนะครับ โอเค แล้วด้วงเราก็ต่อยซิโนแฟงเขาจะตายแล้วนะ รอบนี้ผมน่าจะชนะง่ายๆนะครับซูเปอร์ดาร์กชายเขา ulti ใส่เจ้าตัวละครราชาผมนะครับ ไม่เข้าเลยนะ เพราะเป็นแทงตีแทงนะครับ โอเค เข้า turn ที่สองนะครับ คิงผม ulti น่าจะจบนะครับเพราะว่าเหลือดาร์กชายตัวเดียวแล้วก็ทีมผมยังไม่ตายเลยสักตัวนะ ที่ยังไม่ตายเลยสักตัวเนี่ยก็จะมาจาก passive ของเจ้าซิโนแฟงนี่แหละครับ ที่สร้างโล่ทำให้ยืนได้นานยิ่งขึ้นนะ โอเคซิโนแฟงต่อยไปครับ ไม่ตายแฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่ถึกมากแล้วผมก็อยากได้มากเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายคือถ้าผมได้มาตอนนี้ผมก็จะปั้นมันเพื่อรอเข้าทีมซอมบี้แมนของผมเลยนะครับคู่แรกก็ชนะไปนะครับ ตอนนี้อันดับเราก็ขยับมาอยู่ที่อันดับ สิบเก้า นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกับคนต่อไปกันนะครับ คนต่อไปขอดูกับคนอันดับที่ เก้า แล้วกัน เพราะว่าดูจากตัวเขาเนี่ยเขาน่าจะเป็นทีมแบบสายแบบกระหน่ำเน้น damage ใส่ทีมเราหนักๆนะครับ มาดูที่คู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองเนี่ยก็จะเป็นจักรพรรดิเด็กฝั่งตรงข้ามได้เปิดก่อนนะครับ จักรพรรดิเด็กเขา ulti มานะ damage จะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสะท้อนกลับไปเท่าไหร่นะจาก passive ด้วงสะท้อนกลับไปประมาณ สองแสน ได้นะครับแล้วต่อไปคิงผมก็ยัด ulti ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับแต่รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเขาน่าจะใช้คอเด็กเวลสองนะที่ติดบทขยี้ก็จะได้พลังงานกลับมานะครับแต่โกลเด้นบอลเขา ulti มาทีมผมก็ติดโล่ทั้งทีมเลยนะส่วนหน้ากากหวานก็มากระชากไส้เจ้าตัวละครอย่างเมทัลไนท์ทีมผมเนี่ยตายไปนะครับแล้วราชาทะเลลึกเขาก็ต่อยซิโนแฟงผมล่วงไปนะครับผมแต่ราชาทะเลฝั่งผมไม่ยอมนะครับต่อยกลับไปคืนนะแต่ไม่ตายแต่ด้วงก็ซ้ำไปนะครับรอบนี้เหลือสี่ต่อสามนะครับผมจักรพรรดิเด็กเขา ulti มารอบนี้ damage สองแสนนะ แล้วก็โดนสะท้อนตายไปนะครับและคิงผมน่าจะปิดฉากหรือเปล่าอ๋อยังครับผมเหลือเจ้าฟูบุกิทีมเขานะครับ มาดูว่าใครจะปิดฉากนะครับโกลเด้นบอล ulti สวนไปเรียบร้อยนะครับผมสับคู่ที่สองเนี่ยเราก็ชนะไปนะครับผมก็ชนะทีม full damage ฝั่งตรงข้ามนะอันดับก็เพิ่มขึ้นมาสิบอันดับนะครับมาหาคนที่จะดวลกับเราเป็นคนที่สามดีกว่านะครับก็สับคนที่สามเราจะดวลกับใครดีนะมี top หนึ่ง top สองนะครับผมก็น่าดวลเหมือนกันแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาสู้กับคนที่สี่ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชนะหรือว่าแพ้เนี่ยเราคอยไปดวลกับ top หนึ่ง top สองดีกว่านะก่อนที่จะจบคลิปนะครับเริ่มคู่ที่สามนะครับคิงฝั่งตรงข้ามได้เปิดก่อนนะครับผมก็มาดูกันว่าทีมผมเนี่ยจะติดโล่ทั้งทีมหรือเปล่านะครับเพราะว่าคิงมัน ulti โดนทั้งทีมนะโล่ตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หกนะครับเรียกว่าติดทั้งทีมเลยนะต่อไปก็คิงผมใบเขาบ้างนะครับเมทัลไนท์ตามนะครับ ติดกระดูกหักไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ รอบนี้ฝั่งตรงข้ามไม่มีพลังงานใช้แล้วนะครับผมฝั่งผมก็ไม่มีนะครับเพราะว่าโดนคิงเขาใบแล้วก็ฝั่งตรงข้ามไม่ตีติดต้านทานเลยนะ โอเคซูเปอร์ดาร์คชายเขา ulti ใส่ราชาผมนะครับ ก็ไม่ค่อยเข้านะเพราะว่าแทงตีแทงอย่างที่บอกไป damage มันไม่ค่อยมีกันอยู่แล้ว รอบนี้ทีมผมเหลือทั้งหมดหกคนนะครับฝั่งเขาคิงตายไปแล้วคนหนึ่ง turn ที่สองเนี่ยทีมผมน่าจะได้เปรียบพอสมควรนะครับ เริ่มมาที่คิง ulti นะครับผมใบเขาต่ออีกรอบหนึ่งนะแต่ turn ที่สองการใบก็ไม่ค่อยมีผลแล้วนะว่า mana มันมีค่อนข้างเหลือๆนะครับ โอ้โหเจ้าดาร์คชายก็ไม่ย่อท้ออีกแล้วนะครับเป็นตัวละครที่แบบตายยากมากๆในบรรดาแทงเนี่ยนะ จักรพรรดิเด็กน่าจะโดนสะท้อนตายเปล่า เหมือนว่าจักรพรรดิเด็กเขาจะใช้ชุดสูทนะครับเห็นเลือดเด้งขึ้นมาอยู่เมื่อกี้นะครับ อืมเรียบร้อยนะครับผมโกลเด้นบอลผม ulti ทีมเขาหายอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้อันดับเราก็มาอยู่อันดับที่สี่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองท้าสู้กับคนอันดับที่หนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าคนอันดับที่สองกับอันดับที่สามเนี่ยเป็นคนในกิลด์เดียวกับผมนะครับส่วนอันดับที่หนึ่งเนี่ยปกติจะเป็นกายหงิดนะครับหัวกิลด์ผมเองนะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้ทำไมอันดับ PVP เขาถึงตกนะครับเป็นคนที่ชื่อว่าเฮล่าแทนนะครับที่ขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งนะสำหรับคนที่ชื่อว่าเฮล่าคนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่โหดมากๆในเซิร์ฟเวอร์ของผมเลยนะครับรู้แค่ว่าอะตอมิกของเขานะครับเป็นรองแค่หัวกิลด์ผมกายหงิดคนเดียวเท่านั้นนะคือป่าแรงมากๆแต่ถึงแม้ว่าทีมเขาจะป่าแรงนะครับแต่ผมก็มั่นใจว่าทีมสะท้อนของผมเนี่ยอาจจะทนได้นิดหนึ่งนะครับผมก็ซื้อตั๋วแล้วก็ไปท้าสู้กับเขาเลยละกันเริ่มกันที่คู่สุดท้ายนะครับกับทีมสะท้อนของผมแล้วก็สุดยอดทีมสาย speed ของเฮล่านะครับที่พลังเนี่ยห่างกันประมาณสองล้านได้นะครับก็คิงเขาเปิดมาก็ damage ที่ล้านห้านะครับส่วนทีมผมก็น่าจะได้โล่ทั้งทีมนะ แล้วก็เจ้าตัวละครอย่างเมทัลไนท์ก็ ulti สวนมานะครับเหมือนว่าจะติดกระดูกหักไปถึงสี่ตัวเลยนะครับคิงผมทำการ ulti สวนไปนะครับเขาก็ไม่มีพลังงานใช้นะแต่ดู damage นะครับที่ฝั่งเขาทำใส่ทีมผมเนี่ยแค่สองตัวทีมผมก็แทบจะตายหมดแล้วนะครับดูเลือดแต่ละตัวดิโอเคแล้วอะตอมิกเขาตีธรรมดานะครับซิลเวอร์แฟงผมก็ไปสวรรค์ทันทีนะครับผมแล้วก็แทงท็อปอาวุธสามดาวนะครับไถคิงผมไปตอนนี้ทีมผมก็เหลือสี่ตัวแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามเหลือห้าตัวนะโอ้โหแล้วด้วงเขาต่อยแรงมากๆดูแล้วไม่น่าจะรอดนะครับพลังมันห่างกันเกินไปนะผมว่าห่างกันสองล้านนี่สู้ยากมากๆเลยนะครับถ้าห่างกันประมาณหนึ่งล้านเนี่ยอาจจะพอไหวนะครับแต่ก็ถือว่าสู้กับที่หนึ่งได้ไม่แย่ไม่ยับเกินไปนะครับพอศูนย์สี่นะก็เป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับอันดับ PVP เนี่ยผมก็ขอค้างเอาไว้ที่อันดับที่สี่แล้วกันนะครับเพราะว่าได้กดเพชรซื้อเพื่อตีคนอื่นต่อไปเนี่ยกลัวมันจะไม่คุ้มทุนนะครับผมก็ขอค้างไว้เท่านี้แล้วกันหลังจากนี้ถ้าไม่ได้มีการรีวิวตัวอะไรก็น่าจะปล่อย PVP ไปเรื่อยๆนะครับน่าจะไม่ได้ลงนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเน้น PVP อยู่แล้วนะครับจะเข้ามากดแค่ท้าสู้ฟรีห้าครั้งแล้วก็ไปลงโหมดอื่นๆต่อเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปการรีวิวเจ้าอาชูร่าคาบูโตะห้าดาวก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวตัวละครของเกม One Punch Man คลิปหน้าคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ